นี่ค่ะลูกค้า เปิดง่ายมาก แต่อันนี้ฮอนจะตั้งค่าเพื่อความปลอดภัยของเรา น่าจะมีกระบะเป็นกระบะยี่ห้อเดียวที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า จะเป็นไฟหน้าออโต้เปิดปิดเองอัตโนมัติเวลามืดนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ น้องฮอนนะคะฟอร์ดซัมนาบีสุขาภิบาล 3 ค่ะ วันนี้น้องฮอนนะคะจะมารีวิวรถ คันที่อยู่ข้างหลังเรานี้นะคะ ก็คือรุ่น 4 ประตู XLT เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้ ด้านหลังนี้เลยราคารถนะคะ เพียงแค่ 854,000 บาทค่ะ มาดูกันค่ะว่ารถคันนี้เราแต่งอะไรไปบ้าง ซึ่งแต่งเยอะมากๆ ต้องบอกเลย เยอะมาก อย่างที่ลูกค้าเห็นค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นหน้าในเรื่องของตัว F150 นะคะ ตัวนี้สีดำเน้นดุ มากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟ LED ให้ทั้งหมด 3 จุดค่ะ ตัวนี้ลูกค้าจะเห็นเป็นไฟสีส้มนะคะ แล้วก็จะมีไฟอีกที่ดีมากๆ ที่สวยมากๆค่ะ จะเป็นไฟตัว C ด้านหน้านะคะ เป็นไฟ LED เช่นกันค่ะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถอีกเยอะมากๆ แล้วก็ตัวกันชนด้านหน้าจะเป็นแบบเฉพาะของในเรื่องของตัวรุ่น F150 เหมือนที่ลูกค้าเห็นนะคะ ทำให้ตัวรถเนี่ยค่ะดูใหญ่กว่าเดิมมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวลูกค้าลองมาดูรถกันค่ะ แล้วก็ที่ติดเพิ่มตัวนี้จะมีในเรื่องของตัวครอบไฟหน้าให้ลูกค้าด้วยนะคะ ลืมบอกไฟหน้าของเราเนี่ยจะเป็นไฟหน้าออโต้เปิดปิดเองอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้สะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวสกู๊ปด้านหน้าจะเป็นสกู๊ปของ แบบ two-tone หรูๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ทรงเขาเรียกว่าทรงอะไรนะ ทรงฟิกปะฟิก ทรงฟิกนะคะตัวนี้ ใช่ใช่ใช่แหละ นะคะ ก็คือปกติลูกค้าจะติดทรงนี้เยอะ เพราะว่าจะทำให้ตัวรถดูใหญ่ใหญ่มากๆ เหมือนที่ลูกค้าเห็น เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2,200 160 แรงม้า เป็นปี 2000 ที่ 2021 นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฮอนเปิดให้ดูเนาะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากัน เปิดฝากระโปรง ตัวนี้อยู่ด้านใต้ค่ะ แล้วตัวนี้จะให้ดู นี่ค่ะลูกค้า เปิดง่ายมาก ตัวนี้ไม่ต้องมีตัวค้ำมาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ตัวนี้จะเป็นโช้คค่ะ ก็คือเปิดปิดง่ายสะดวกสบาย ผู้หญิงอย่างตัวอย่างเราเนี่ย ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ขับได้ใช้งานง่ายอยู่แล้ว ตัวเครื่องยนต์อย่างที่ฮอนบอกเนาะ เป็นเครื่องยนต์ 2,200 160 แรงม้านะคะ ตัวนี้เป็นปีตัวใหม่เนาะ ก็จะมีเพิ่มในเรื่องระบบป้องกันการพลิกคว่ำ มีเบาะหนังมาให้ แล้วก็รุ่นนี้จะพิเศษก็คือตัวเนี้ยเมื่อก่อนจะเป็นสีเงิน อันนี้จะเน้นเป็น two-tone มาให้เนาะ ยังไงฮอนปิดได้ดู เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างอย่างที่บอกก็คือเราอ่ะติดในเรื่องของตัวชุด F150 เขาจะมีในเรื่องของตัวซุ้มล้อมาให้อยู่แล้ว ซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ ก็คือจะเพิ่มในเรื่องของตัวเขาเรียกว่า body รถให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัวเนี่ยก็คือล้อแม็กเนี่ยเราเปลี่ยนให้ลูกค้าด้วยก็คือลูกค้าเลือกเองค่ะ ตัวนี้ยางจะเป็นยางของตัว Monster ATZ ยางลายล้อของเขาค่ะ จะเป็นลายดอกไม้ลายคิดเหมือนกัน ตัวนี้นะคะของ Ford เราจะไม่เหมือนยี่ห้ออื่น ก็คือจะมีขนาดใหญ่เป็นโช้คปีกนกนะคะ ตัวนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าใหญ่กว่าแบรนด์อื่นๆ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการทรงตัวของรถ แล้วก็ช่วยในเรื่องของวงเลี้ยวอะค่ะที่แคบมากๆกว่าเดิม มาดูด้านข้างค่ะตัวรถ อันนี้กระจกพวกนี้ค่ะ จะเป็นเน้น two-tone เป็นสีดำพวกมือจับเป็นสีดำอันนี้จะมีการติดเพิ่มก็คือ ตัวเบ้ากันรอยนะคะ เวลาผู้หญิงมีเล็บมีแหวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะล้วงไปรถจะได้ไม่เป็นรอยกับตัวรถ แล้วก็ด้านบนจะมีตัวในเรื่องของตัวเขาเรียกว่า roll bar มาให้ด้วยนะคะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ราวหลังคา roll bar นู้น อันนี้นะคะจะเป็นตัวราวหลังคาค่ะตัวนี้ก็คือ นั่นแหละค่ะ เพิ่มในเรื่องของตัวความสูงของรถทำให้รถดูดุมากขึ้น แล้วมาดูด้านหลัง อันนี้แหละที่เขาเรียก roll bar roll bar ติดให้เป็นของ Outlander นะคะ ตัวนี้เป็นเหล็ก ใช้งานได้จริงบรรทุกของได้จริงนะคะ ยึดของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย ของเราเนี่ย จะเป็นโช้คไขว้ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการทรงตัวได้ดีขึ้นนะคะ ความแข็งแรงของ Ford อันนี้จริงๆฮอนไม่ได้ปิดแรงเลยนะมันปิดเบามาก แต่ด้วยในเรื่องของตัว body รถ แล้วก็ในเรื่องของตัวโครงสร้างรถที่แข็งแรง แล้วก็หนากว่าแบรนด์อื่นด้วย น้ำหนักที่เยอะขึ้นด้วยนะคะ ข้อเสียก็คือค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ด้วยตัวรถที่หนัก การอัตราการกินน้ำมันก็กินเยอะกว่าแบรนด์อื่นเช่นกัน แต่มันไม่ได้กินแบบ เลขตัวเดียวนะคะ ก็คือจะอยู่ประมาณ 11-12 กิโลลิตร อันนี้อยู่ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้น่าเกลียดเนาะด้วย body แต่ก็มาพร้อมกับในเรื่องของความปลอดภัยที่ลูกค้ารู้อยู่แล้วว่า นั่นแหละค่ะ ความปลอดภัยของ Ford มันดีด้วย body ที่แข็งแรง แล้วก็มาดูตัวด้านท้าย อันนี้ฮอนเปลี่ยนให้เขาด้วยเนาะก็คือตัวเป็นกันชนเหล็ก ก็คือจะมาในทรงดุๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีตัวห่วงโอเมก้าสีแดงตัวนี้มาให้ด้วยนะคะ รถคันอื่นมาชนระวังด้วยนะคะ บุบแน่นอน เนาะแล้วก็ด้านท้ายของเราจะมีอยู่แล้วค่ะ ตัวเซ็นเซอร์มาให้4จุดจากโรงงานนะคะ ยังใช้ได้เหมือนเดิมถึงเปลี่ยนกันชนนะคะ ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมเนาะ อันนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวครอบไฟหน้าไฟกี้ไฟหน้ามีแล้วแล้วก็มีไฟท้ายมาให้ อันนี้ก็จะคู่กันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะควันจะมาอธิบายในเรื่องของการใช้กุญแจด้วยไหนๆวันนี้ก็มารีวิวรถแล้ว อันนี้ก็คืออย่างปกติผู้หญิงเราเดี๋ยวนี้ขับกระบะกันเยอะนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะอันนี้ปกติถ้าสมมุติเราปลดล็อกจากแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันประตูมันจะเปิดหมดเลยทั้ง4บาน นั่นหมายถึงว่ามันอันตรายนะคะ ถ้าเราใช้คนเดียว อย่างปกติถ้าฮอนปลดเนี่ย กดแค่1ทีนะคะ เปิดหมดเลย4บาน ทั้งหมด ฝั่งนู้นก็เปิดได้นะคะ ฝั่งนู้นก็เปิดได้ ถ้าสมมติฮอนใช้รถคนเดียวเนี่ยมันแน่นอนมันอันตรายอยู่แล้ว มันขึ้นรถปุ๊บเราไม่รู้หรอกว่าใครจะอยู่ฝั่งนู้นโจรผู้ร้ายหรือยังไงเนี่ย ยิ่งผู้หญิงสวยๆอย่างเราเนาะอันตรายอยู่แล้วค่ะ ก็คืออันนี้เราจะมาสอนในเรื่องของการตั้งค่าค่ะ อันนี้ฮอนกดล็อกประตูก่อนนะคะ แล้ว
ดึงให้เขาดูด้วย
อันนี้ฮอนกดล็อกประตูนะ กดล็อกแล้วแล้วก็
กดสองทีมีเสียงอะไร
ตัวนี้กดล็อกแล้ว กด2ทีรถจะมีเสียง อันนี้ก็ดีอีกอย่างหนึ่งเนาะ โอเค แล้วเนี่ยจะมาสอนล็อกประตูค่ะ อันนี้ตั้งค่านะคะ จากโรงงานเนี่ยถ้าปลดล็อกแค่ครั้งเดียว มันจะเปิดทั้งหมด4บาน แต่อันนี้ฮอนจะตั้งค่าเพื่อความปลอดภัยของเราปลดล็อกกดล็อกครั้งเดียวกดปลดล็อกครั้งเดียวเนี่ยจะเปิดแค่เฉพาะฝั่งคนขับนะคะทำแบบนี้ค่ะ ฟึบ กด2ปุ่มพร้อมกันนะคะค้างไว้แล้วเดี๋ยวมีไฟกระพริบตรงกระจกเห็นไหมคะเมื่อกี้เห็นแล้วเนาะโอเค แล้วทีนี้ฮอนจะกดปลดล็อกให้ดูนะคะ ล็อกอันนี้ฮอนล็อกแล้วอันนี้ฮอนจะเปิดให้ดูนะคะ เมื่อกี้เราเปิดปลดล็อกใช่ไหม ปุ๊บกดล็อกเลยนะคะ ประตูหลังเปิดไม่ได้ค่ะ แต่ด้านหน้าเปิดได้นะ แน่นอนถ้าสมมติฮอนขึ้นฮอนปลอดภัยแล้วนั่ง เรียบร้อยสบายก็คือจะไม่มีใครความปลอดภัยเราสบายใจแน่นอนอ่ะเดี๋ยวฮอนจะมาอธิบายในรถการใช้รถนะคะ อันนี้กุญแจนะคะฮอนจะสตาร์ท อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะขอ นิดนึง <laughs> ขาไม่ถึง อันนี้เบาะจะเป็นเบาะธรรมดานะคะ แต่เบาะเป็นเบาะ เบาะหนัง อันนี้เดี๋ยวฮอนปรับสูงต่ำก่อน มันไกลไปฮอนเป็นคนตัวเล็ก ไม่ได้เรียกว่าเตี้ยนะ เวลาสตาร์ทนะคะ เหยียบคลัตช์กับเบรกด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืม เดี๋ยวฮอนจะมาอธิบายการใช้รถเลย เอาจากในเรื่องของตัวพวงมาลัยก่อน พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ก็คือจะมีน้ำหนักเบามากๆ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแท้ น่าจะมีกระบะเป็นกระบะยี่ห้อเดียวที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ก็คือ Ford มียี่ห้อเดียวนะคะ มีน้ำหนักเบามากมือเดียวทำได้เลยนะคะ ผู้หญิงขับได้ค่ะ ขับไม่ยาก แล้วก็ตัวปุ่มด้านหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของอันนี้ลูกค้าดู ตัวนี้เอาจากปุ่มกลมๆก่อนลูกค้าจะเห็นขีดนะคะ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัวไฟหน้าทั้งหมด ไฟหน้ารุ่นนี้จะเป็นไฟหน้าออโต้นะคะ จะเป็นไฟหน้าออโต้เปิดปิดเองอัตโนมัติเวลามืดนะคะ หรือเข้าอุโมงค์แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่า
Dimming
Dimming ตัวนี้เขาเรียกว่า dimming ตัวนี้จะเป็นตัวลดแสงหน้าจอค่ะ หรี่แสงไว้
พวงมาลัยด้วย
พวงมาลัยด้วยตัว หน้าจอโซนคอนโซลกลาง
หน้าจอ
แล้วก็หน้าจอตรงนี้แล้วก็ตรงพวงมาลัยด้วยนะคะ อันนี้จะเวลาขับตอนกลางคืน ไฟมันอาจจะแยงตาบางครั้ง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบวกลบแสงมาให้นะคะ แล้วก็มีไฟในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกหน้าด้วย เวลาไปต่างจังหวัดฝนตกนู่นนี่นั่นในช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ จะได้มองเห็นทางได้ชัดขึ้น
กระจกพับ
ส่วนตัวนี้จะเป็นในเรื่องของไฟส่องท้ายกระบะค่ะ เวลาหยิบของหยิบอะไรตัวนี้ค่ะ มันจะส่องไปตรงฝากระบะนะคะ ส่วนตัวนี้ อันนี้จะเป็นตัวปรับกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ก็คือกระจกของเราเนี่ยจะปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าให้ เนาะนี่ค่ะ กดตรงนี้ขึ้นลงซ้ายขวาได้หมดนะคะ ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าจะเห็นว่าปุ่มในตัวพวงมาลัยอ่ะมันจะเยอะมากนะคะละครจะแยกเป็นซ้ายขวาก่อน ฝั่งขวาเนี่ยจะควบคุมในเรื่องของตัวคอนโซลด้านหน้าเรา ส่วนเรื่องตัวนี้จะฝั่งซ้ายเนี่ยจะควบคุมในเรื่องของตัวเครื่องเสียงวิทยุต่างๆ ที่เป็นคอนโซลกลางเพื่อความปลอดภัยเราจะได้ไม่ต้องเอื้อมมือเข้าไปกดตรงคอนโซลนะคะ แล้วมาดูปุ่มนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวล็อกความเร็วอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวฮอนจะ reset ให้นะคะ ดูตรงหน้าจอปุ๊บ ลูกค้าจะเห็นว่ามันจะขึ้นLIM set อันนี้ฮอนสามารถที่จะกดได้เลยว่าฮอนจะล็อกความเร็วที่เท่าไหร่นะคะ ก็คือเนี่ย 50 55 60 อันเนี้ยสมมติถ้าฮอนล็อกความเร็วตามนี้แล้ว เหยียบให้ตายนะคะ ก็ไม่เกิน 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าสมมติลูกค้าตั้งแบบนี้แล้วลูกค้าจะยกเลิก ลูกค้ากด cancel ได้เลยนะคะ ก็คือใช้งานตามปกตินะคะ เนาะอันนี้ก็ตามส่วนในเรื่องของตัว Cruise Control ก็คือใช้งานปกติทั่วไปเลยค่ะ ในรถของตัวรุ่นนี้เนาะอย่างที่มันบอกมันเป็นเกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดาจะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed นะคะ แล้วก็ปุ่มมีปุ่มตัวนี้จะเป็นมีระบบในเรื่องของป้องกันการลื่นไถลมาให้ด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ส่วนคอนโซลด้านหน้าตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัวควบคุมอุณหภูมิแอร์นะคะ แล้วก็ด้านหน้าหน้าจอจะเป็นหน้าจอ touch screen 8 นิ้ว ความไวของตัวเนี้ยพอๆกับมือถือเลย ไวมากกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเมนูจะมีทั้ง 2 ภาษานะคะ มีภาษาอังกฤษแล้วรองรับในเรื่องของตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยก็คือสามารถใช้ได้หมดเลยใช้งานง่ายค่ะ เหมือนมือถือเครื่องนึงเลยค่ะ กระจกมองหลัง กระจกตัวนี้จะเป็นตัวกระจกตัดแสงออโต้นะคะ ตัวนี้เวลารถคันข้างหลังเจอรถไฟแบบ ยิงแยงตาบางยี่ห้ออ่ะ อันนี้ตัวนี้จะตัดแสงให้ออโต้นะคะ แล้วก็จะมีไฟ ด้านหน้าเพื่อความสว่างด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในนะคะอฮอนยังไม่ได้บอกเบาะตัวนี้เบาะภายในตัวนี้นะคะ จะเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ในเรื่องของส่วนด้านหลังเนี่ยของ Ford เราจะไม่ได้พับเหมือนยี่ห้ออื่น เราจะพับได้2แบบเดี๋ยวมาดูนะคะ โอ้ย นี่ อันนี้แบบที่1พับอย่างนี้ด้านใต้จะมีที่เก็บของอุปกรณ์ต่างๆ ให้ลูกค้านะคะ แล้วก็อีกแบบนึงพับดึงตรงนี้ ด้านหลัง นี่ด้านหลัง พับลงแบบนี้ อันนี้ก็คือจะมีในเรื่องของตัวอุปกรณ์พวกแม่แรงพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดมาจากโรงงานให้หลุยอยู่แล้วนะคะ การบำรุงรักษารถของเราเนี่ยฟอร์ดจะรับประกันอยู่ที่ 3 ปี 100,000 กิโล จะเช็คระยะทุกๆ 15,000 กิโลหรือ 1 ปี ถ้าลูกค้าเป็นคนที่ใช้รถน้อยมากๆ ปีหนึ่งลูกค้าจะเข้าศูนย์แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ นั่นหมายถึงว่าลูกค้าจะได้ไม่เสียเวลานะคะเนาะ ส่วนในเรื่องของตัว รถหรือจะติดต่อซื้อรถอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ติดต่อเบอร์ด้านล่างของฮอนได้เลยนะคะ หรือช่องทางทาง Facebook ก็คือช่องทางนี้เลยนะคะ สามารถติดต่อได้หรือมาหาที่ฟอร์ดสุขาภิบาล 3 ก็ได้ค่ะ ยังไงก็เจอนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เดี๋ยวถ้ามีรถสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวยังไงฮอนจะมารีวิวให้ดูอีกนะคะ